สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับสาวเทพารักษ์ Channel เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดเอาเลขเต่ามาให้เบิ่งค่ะ เต่ามันตัดหน้าขบวนรถแห่นาคเนาะค่ะเนาะ ตัดขบวนรถแห่นาค แอดก็เห็นอยู่เทิงกระดองเต่าเนาะค่ะ เห็นอยู่สองหม่องค่ะ เห็นข้างล่างนี่เห็น 159 ข้างบนแอดเห็น 35 เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดกะคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ เพื่อเต่าเพิ่นมาให้โชคค่ะ ตัดหน้ารถเมื่อวานนี่ค่ะ ขบวนแห่ขบวนบวชเนาะค่ะเนาะ บวชนาคค่ะ ทะเบียนรถที่เต่าตัดหน้าเนาะค่ะเนาะ ทะเบียนรถ 4799 ค่ะ ทะเบียนรถ 4799 เนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่ 16 เนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็มีของมงคลเนาะค่ะเนาะ มาให้บูชาค่ะ เป็นแหวนปู่พญานาคค่ะ บูชาวงละ 99 บาทค่ะ ปลุกเสกแล้ว 7 วัน 7 คืนค่ะ มีทุกไซส์เด้อค่ะเด้อ ติดต่อผ่านแอดได้ค่ะ ไผอยากได้ไซส์ใดติดต่อผ่านแอดได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นแหวนปู่พญานาคงามคักค่ะ ค่ะ บูชาวงละ 99 บาทค่ะ ท้ายนี้แอดก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่องของแอด โชคโชคหมานหมาน ลาภมีลาภ มีเงินแสนเงินล้านเข้าบัญชีสู่ผู้สู่คนค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆ ท่านเลยค่ะ ติดต่อผ่านแอดได้ที่เบอร์โทร 092 476 3784 นะคะเนาะ กะแอดไลน์แอดมาได้ค่ะ กะแอดขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามและกะให้มีโชคสุผู้สุคนค่ะ กับเลขเต่างวดนี้เนาะค่ะเนาะ 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ